สวัสดีครับผมตอนนี้ผมเราก็มาอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับผมที่เห็นด้านหลังเราเป็นฆ้องใหญ่อาเซียนนะครับผม สร้างสร้างโดยผมพระครูพิพัฒนากรพร้อมคณะศิษย์นะครับผมสร้างบูชาประภาจารย์วันที่วันที่ วันที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นี่อยู่ที่ไหนบอกที่ตั้งด้วย
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับผมอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
เป็นวัดที่อยู่ด้านบนเขาเนาะ
ครับ
แล้วมีจุดชมวิวที่สวยงาม
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมไปครับ
มาพี่เดชมา
ไป ของใหญ่เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมของใหญ่นะครับใหญ่มากเลยเนาะ เป็นของใหญ่มากนะครับ ตั้งแต่ผมผมไปเที่ยวมาก็เยอะนะครับยังไม่เห็นคลองที่ไหนจะใหญ่ขนาดนี้เลย สูงมากอะครับสูงนี่หลายสิบเมตรนะครับ ของใหญ่มาก ปะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม จุดชมวิวปะปะ พาเพื่อนๆไปชมจุดชมวิวกัน ปะมีบุญขึ้นไปจุดชมวิวด้านบน
พี่เดช ตอนมารอบนั้นคอยคอยจำจำได้อยู่ ผู้ปอนเราเรียกไอ้สิ
เดี๋ยว
เรียกเบิร์ดต้องเรียกเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดของของหกคน
เดี๋ยวค่อยไปทานไอติมกัน
คอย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 จำได้
ไปจุดชมวิวก่อนปะ
เออ
โอ้โห อันนี้คือเขาเอาต้นไม้ที่ตายแล้วเนาะมาประดับสวยไม่มีบุญว่า
สวยอยู่ครับ
อู้สวยมากเลย
นี่พอว่านนี่พอทีมพุ่งขึ้นไป
สวยมากปะ ขึ้นไปจุดชมวิวกันก่อน
นี่แล้วพอตอนสุดนาทีที่ผมมากับขืนวัน
ที่ว่ามาทัศนศึกษาใช่ไหม
ครับ
ปะ ไปจะเด็ดเรา เขาบอกว่าเป็นจุดเช็คอินที่สวยที่สุดเนาะ สวยสมชื่อไหม เราขึ้นไปชมกัน นี่เป็นชั้นสองใช่ไหมมีบุญ
ครับเป็นทั้งสอง
ชั้นสองนะครับ ขึ้นมาบนนี้ก็ อ่าได้เห็นวิวอำเภอโขงเจียมเนาะ
ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ
เห็น เบื้องล่างที่เราเห็นก็จะเป็นสายแม่น้ำโขงนะลูกเนาะ
ครับ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ
แล้วผมที่เราไปตอนรอบนั้นนะผม
ครับ ที่เรามองเห็นที่อยู่ไกลๆลิบๆเนี่ยนะครับ ตรงนั้นนะ
แม่น้ำสองสี
ก็จะเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ
อยู่อยู่ที่วัดโขงเจียมครับ
อยู่ที่วัดโขงเจียมแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลมารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นแม่น้ำโขง ไหล ออก เพื่อเข้าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนาะ ซึ่งว่านเวินบึกนี่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับของไทยเราปะขึ้นไปชมชั้นสาม ปะ
ลง อันนี้ทาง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 ลง
ทางลงแต่เราจะขึ้น
นี่นี่นี่เกาะทางขึ้น
เราจะทางขึ้นนะครับ
นี่เคยขึ้นไป
ครับไป
ผมเคยขึ้นขึ้นไปอยู่ครับกับเพื่อนตอนมารอบที่สอง ตอนมากับทางลงลงลงโรงเรียนนะ
ครับ โรงเรียนพามาทัศนศึกษาเนาะ
ครับ
ไป
เคยขึ้นไปอยู่ครับ
โอ้โห สวยไหม
สวยมากเลยครับ
สวยมากเลย
เนี่ย ภูเขา นะครับเทียดไปได้ผี
อะไร
ผมก็คือว่าผีจะเด็ดกว่าเด็ดเทียดเป็น ผู้เฒ่าไป
ไม่ต้องมากับพ่อนะ ด้านล่างที่เห็นเป็นอำเภอโขงเจียมนะลูกเนาะ ถนนสวยงาม ฝั่ง ด้านล่างที่เห็นนะครับก็คือตัวอำเภอโขงเจียมนะครับผม ด้านล่างที่เห็นคือตัวอำเภอโขงเจียมนะครับ อย่าไปริมอย่าไปริม มานี่ อย่าไปริมกันมานี่ ด้านล่างคือตัวอำเภอโขงเจียมนะครับผม ด้านไกลออกไปก็คือแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็เป็นแม่น้ำสองสีตามลำดับนะครับโขงสีปูนมูลสีคาม ไหลมารวมกันนะครับกลายเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ไหลมารวมกัน ตรงวัดโขงเจียมนะครับแล้วก็ไหล ผ่าน บ้านห้วยหมากใต้กับบ้านเบินบึกนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของไทยก่อนที่จะไหลเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวต่อไปนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณจุดแม่น้ำสองสีด้วยนะครับ ตอนนี้พามาชมด้านบนก่อน เดี๋ยวขยายให้เพื่อนๆดู มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
จะมี
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
วัดถ้ำคูหาสวรรค์คัรับ
โขงเจียมคร บ
อยู่อยู่อยู่ที่ไหนครับ
วัดตุกวาสวัสดิ์ อำเภอโขงเจียม
เออคนเจียม
อำเภอโขงเจียม
อุบลราชธานี
ครับผม โอ้ เจดีสวยเนาะ
ครับ
เจดีข้างล่างสวยมาก แล้วก็ของใหญ่มาก นะครับ อ่า โบกมือทักทายหน่อย โบกมือทักทายหน่อย โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมหน่อย เยี่ยมหน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
โอเค ไลค์กดแชร์ กดปักต้นตะไคร้ หรือซับตะไคร้ <laughs> ซับตะไคร้ ปะ ไปเคาะของหน่อยเร็วๆ ไป ไปเคาะของหน่อย เอ่อ ไปตีของหน่อย อ่า คนละสามทีนะ ห้ามเกินคนละสามที นั่น เอา นั่นใหญ่เลยนี่ ใหญ่เลย อ้าว สามที สามที อ่ะ พี่เจเดชบ้าง โอ้โห ตี ให้มันดังกว่านี้หน่อย สาธุ ขอให้สุขภาพดี มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสดชื่นสมหวัง ไป ลงไปชมด้านล่างกัน แล้วไปทำบุญด้วย อันนี้ก็เป็น เป็นรากไม้นะครับ เป็นรากไม้ที่ตายแล้ว ขนาดใหญ่ที่เขาเอามาประดับ แล้วมีบุญเนาะ สวยสวย ปะ ลงไปด้านล่าง
ข้างล่างมันสวยครับ
ด้านหลัง เดี๋ยวขึ้นมาค่อยมากิน ไอติมคนละอันไหม เนาะ แผงลอตเตอรี่เต็ม
นี่แล้วพ่อ ตอนที่มาตอนกับ กับโรงเรียนหมู่ผมมันมันส่วนสื่อแต่ว่าผมผมบ่สื่อ ยึดตามรัก
อืมไปไปเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาเสี่ยงดวง
ตามเหลียงเนี่ย
เดี๋ยวไปชมก่อนเดี๋ยวค่อยมาเสี่ยงดวงนะครับ ไป
นี่เดี๋ยวไปเก็บกันที่เดิมไป
และที่สำคัญ